3 ข้อควรระวังจากการใช้น้ำมันทอดซ้ำ ข้อ 1 ในน้ำมันทอดซ้ำจะมีสารโพลา ซึ่งถ้าเราได้รับเข้าไปจะเสี่ยงกับโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ข้อ 2 ในน้ำมันทอดซ้ำมีสารโพลีไซคลิกอะโรเมติกไฮโดรคาร์บอน ได้รับเข้าไปเสี่ยงกับโรคมะเร็งลำไส้ และโรคกระเพาะอาหาร ข้อ 3 การได้รับไอระเหยจากน้ำมันทอดซ้ำทำให้ส่งผลเสี่ยงกับโรคมะเร็งปอด นั่นก็คือ 3 เหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรใช้น้ำมันทอดซ้ำ ถ้าหากว่าเราปรุงอาหารกินเองไม่ควรทอดซ้ำเกิน 2 ครั้ง แต่ถ้าคิดจะซื้อของทอดนอกบ้าน ก็ต้องเลือกร้านที่ไม่ใช้น้ำมันซ้ำด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ